เมื่อคืนผมเอาถังเอาขยะมาทิ้งหมาตัวที่ผมเลี้ยงเนี่ยวิ่งตามมาก็จะมีกลุ่มหมาในหลังหมู่บ้านเนี่ยครับ หอนเกลียวกันขึ้นมาเป็นกลุ่มผมก็งงก็เลยรีบเดินเข้าบ้าน
นี่มันเป็นแบบนี้นี่ให้บ้านผม ก็เลย ก็นั่นก็เขามากับพี่กันนั่นแหละ ไฟตรงนี้ไม่ติดนี่ เพิ่นตัด
ดูเด็กก็เลย
เต็มเลย
เรา
ไม่มีอะไร มาก
สายภาพก็ต้องเสียบนี่แหละ นักข่าวเนี่ย
เออ หลวงปู่อะไรนี่ หลวงปู่ ปู่อะไรวะ หลวงปู่สด อ๋อ
ช่วงการออกจากบ้านของแกจะเป็นช่วงกลางวันกลางคืนบ้างจะมีนิดหน่อยครับคือผมจะกลับมาดึก
อืม
ออกช่วงเวลานี้คือก่อนออกจากบ้าน กลับมาดึกก็จะเห็นแกบ้างขับมอเตอร์ไซค์เข้าออก
อืม
ดึกก็อาจจะไปซื้อข้าว
อืม
แต่ว่าช่วงหลังๆคือพี่เจ้าของบ้านเขาก็ ติดต่อเขาไม่ได้ทีนี้เขาก็เลยแจ้งมาเมื่อเช้าว่าให้ช่วยดูให้หน่อย
อ่า
แต่ก็ช่วงวันสองวันหรือเมื่อคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อคืนผมเอาถังเอาขยะมาทิ้ง หมาตัวที่ผมเลี้ยงเนี่ยวิ่งตามมาก็จะมีกลุ่มหมาในหลังหมู่บ้านเนี่ยครับ หอนเกลียวกันขึ้นมาเป็นกลุ่มผมก็งงก็เลยรีบเดินเข้าบ้านไปนั่งสักพักก็ ยังไม่หยุดปกติพวกนี้ก็จะหอนกันแค่แป๊บเดียวหรือเห่ากันแต่นี้มีเสียงหอนตามขึ้นมาเป็นกลุ่ม
อืม หอนนานไหม
ก็เลยปิดไฟปิดโอ้เป็นสักระยะเวลาหนึ่งซึ่งมันเกินผิดปกติอยู่นะครับว่าทำไมพวกนี้มันหอนยาวขนาดนี้
อืมตอนนั้น
ก็เลยเข้าบ้านเลยเข้าบ้าน
ตอนนั้นขนหัวลุกไหม
ปกติก็เย็นเย็นแขนนะครับคือไม่ถึงกับขนหัวเพราะเราไม่ได้คิดถึงภาพว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็ผิดสังเกตแค่ผิดสังเกตครับ
คิดว่าหมาหอนเนี่ยหมามันเห็นอะไร
เออ
คิดว่า
ถ้ากันเป็นกลุ่มยาวขนาดนี้ก็คิดว่าเขาคงเห็นสิ่งที่เราไม่เห็นแล้วแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์นี้แต่คิดว่าผิดสังเกตเหมือนกันนะ
อ่า
คือรู้สึกเย็นๆที่แขนก็เลยถอยเข้าบ้านก่อน
อืมคิดว่ามันเห็นอ่าอ่า
น่าจะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านตรงข้ามบ้านด้วย
อืม
เพราะพูดจริงๆเลยก็คือบ้านหลังนี้อยู่ ทางสามแพร่งไงทางสามแพร่งตรงข้าม
อ่า
ทางสามแพร่งซึ่งหลังแรกๆเลยผมอยู่มานั่นหลังนี้เขาจะมีศาล
อืม
ใหญ่มากที่หน้าบ้านนะครับ
อ่า
หลังนี้เขาทำเขาเจ้าของคนแรกนะครับก็ทำศาลใหญ่มาก
อ่า
ซึ่งก็ทางสามแพร่งหน้าพอดีก็น่ากลัวเหมือนกันแต่ไม่ได้คิดมากไม่ได้คิดมากครับ
คิดว่ามันเห็นผีใช่ไหมอืม
อืมน่าจะใช่นะครับ
อืมอ่า แล้วเมื่อเช้านี่พี่เข้าไปดูกับใคร
ผมกับ ที่กวาดถนนนะครับเพราะว่าผมได้รับคำสั่งผมได้พี่เขาโทรมาบอกว่าช่วยติดหรือไปเคาะให้หน่อย
อืม
ผมก็เลยเข้าไปเคาะ ที่แรกไม่กล้าเคาะ เพราะ80 50%คิดเหมือนที่เขาคิดก็เลยไปเรียกคนที่กวาดขยะนะครับ
อืม
มาช่วยหน่อยนะเป็นพยานช่วยกัน
ครับ
กดออดก็เงียบเรียกก็เงียบทุกอย่างเงียบ
อืม
แล้วผมยื่นหน้าเข้าไปมันมีกลิ่น เหมือนหนูตายแรงอ่ะเข้าจมูกผมก็เลยถอยออกมาก่อน
อืม
ก็คุยกันก็โทรเรียกท่านประธาน
อืม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ในทุกช่องทางนะคะ